ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 145 จอมยุทธขั้นสองเลยรึ ราชาโต้เซียวเมื่อได้รับคำตอบเช่นนี้ก็พอใจเป็นอย่างยิ่ง จึงหัวเราะเสียงดัง แฝงพลังของจ้าวยุทธภพขีดขั้นสูงสุดออกมาในทันที ฮ่อฮ่อฮ่อ หากแต่ในตอนนี้คนที่หน้าตาดูไม่ได้เลยก็คือหลิวจิ้น มันไม่คิดเลยว่าสำนักบรรจบฟ้าจะมีคนที่สามารถต่อสู้กับคนของสำนักยิ่งใหญ่ได้ อย่าว่าแต่ระดับขั้นที่ห่างกันมากมาย หากแม้ระดับขั้นเท่ากันมันก็มั่นใจในเคล็ดวิชาอัคคีของมันยิ่ง ว่าต้องเอาชนะเคล็ดวิชาของสำนักบ้านนอกบ้านนาอย่างสำนักบรรจบฟ้าได้ง่ายๆ หากแต่ใครจะคิดได้เล่าว่าเรื่องราวจะจบลงเช่นนี้ นอกจากความพ่ายแพ้ หากแต่สิ่งหนึ่งที่มันย่อมไม่พร้อมยอมรับนั่นคือ มันกำลังจะเสียโอกาสที่จะได้ตัวสตรีที่งดงามราวนางสวรรค์ มันได้กล่าววาจามากมายต่อผู้คนนับแสน หากพวกคนเหล่านี้เป็นคนสามัญ มันก็พร้อมจะตบัดสัตว์ในทันที หากแต่ผู้คนนับแสนณที่แห่งนี้ กลับเป็นคนจากนับหมื่นสำนักทั่วทั้งทวีปตะวันออกแห่งนี้ แม้สำนักอัคคีจะเป็นใหญ่ที่สุด หากแต่ถ้าทุกสำนักรวมกำลังกัน ก็ใช่ว่าจะต่อต้านสำนักยิ่งใหญ่เช่นสำนักอัคคีไม่ได้ หลิวจิ้นตอนนี้ขบปากกัดฟันตัวเองแน่น กำไม้กำมือสั่นไม่หยุด หากแต่ในห้วงหนึ่งในความคิดมันก็นึกถึงสิ่งหนึ่งที่เป็นไปได้ ที่ทำให้คนที่มีระดับฐานพลังที่ต่ำชั้นกว่า สามารถชนะผู้ที่มีระดับฐานพลังสูงกว่าได้ วิชาระดับตำนาน หรือว่ามันผู้นี้เป็นคนของราชสำนักที่ได้รับการถ่ายทอดเคล็ดวิชาระดับตำนานอะไรนั่น หลิวจิ้นมันได้แต่คิดในใจพร้อมมองหลี่กังด้วยสายตาประหลาด มีความคิดอ่านจะฆ่ากุมมันไปทรมานเพื่อเอาเคล็ดวิชาลับนี้อยู่หลายส่วน หากแต่มันหารู้ไม่ หลี่กังผู้นี้ไม่ได้ใช้เคล็ดวิชาระดับตำนาน หากแต่มันมีระดับฐานพลังที่สูงกว่าคนของสำนักบรรจบฟ้าเป็นอย่างมากต่างหากเล่า หากแต่สิ่งที่หลิวจิ้นคิดก็หาใช่เรื่องแปลก เพราะมันก็ไม่สามารถมองเห็นภาพที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน เช่นเดียวกับผู้คนจำนวนมากในที่แห่งนี้ แม้แต่คนของสำนักบรรจบฟ้าณตอนนี้ก็มีสีหน้าแตกต่างกันไป บ้างตกตะลึง บ้างดีใจ บ้างเกิดความสงสัยต่อตัวหลี่กัง สวีเป่า บิดาของสวีอันฉีที่อยู่ณที่แห่งนี้ก็ถึงกับสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นกัน คงมีเพียงแค่ราชาโต้เซียวกับเสี่ยวเฟิงเท่านั้นที่รู้ความจริงที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน ส่วนผู้อื่นแม้จะมีเคล็ดวิชาเกี่ยวกับเนตร แต่ก็ไม่ลึกล้ำเท่าทั้งสอง ว่านั่นเป็นเพียงการโจมตีโดยตรงธรรมดาธรรมดาจากเคล็ดวิชาระดับสูง หากแต่มันมีความต่างของระดับขั้นที่ห่างออกมาหนึ่งระดับชั้นในชั่วพริบตา การโจมตีที่รุนแรงของขีดขั้นสูงสุดของระดับจอมยุทธ หาใช่สิ่งที่ระดับจอมคนซึ่งประหม่าจะเตรียมรับมือโดยไม่มีการเตรียมการป้องกันได้ง่ายๆ ราชาโต้เซียวประกาศเสียงดังก้อง หลี่กังสำนักบรรจบฟ้าชนะ คู่ที่สองเชิญคนของสำนักบรรจบฟ้าและสำนักอัคคีส่งตัวแทน หลิวจิ้นรู้ตัวว่าตอนนี้มันพลาดไม่ได้อีก มันตัดสินใจส่งมือดีที่สุดของรุ่นเยาว์สำนักอัคคีออกไปทันที จอมยุทธขั้นสองเลยหรือ แบบนี้คนของสำนักบรรจบฟ้าจะมีผู้ใดชนะได้เล่า เจ้าไม่เห็นหรือว่าสำนักบรรจบฟ้าเพิ่งชนะมา เจ้าโง่เจ้าไม่รู้จักรุ่นเยาว์ของสำนักบรรจบฟ้าเลยหรือ หลี่กังนับเป็น1 ใน 4ของยอดอัจฉริยะของรุ่นเยาว์แล้ว นอกจากนั้นมันยังถือเป็นอันดับหนึ่งของรุ่นเยาว์ตอนนี้แล้วด้วย หากแต่คนอื่นเล่าจะมีผู้ใดมีความสามารถมากกว่ามันได้อีก หากแต่เจ้าไม่เห็นเหตุการณ์เมื่อครู่หรือสำนักบรรจบฟ้าอาจจะมีตัวตนเช่นนี้หลบซ่อนอีกก็ได้ หากแต่ข้าก็แปลกใจยิ่งใหญ่คนสำนักอัคคีถึงพ่ายแพ้ได้ง่ายๆเล่า บุรุษผู้มากประสบการณ์ผู้หนึ่งจึงกล่าวขึ้น ข้าได้ยินมาว่าอาณาจักรเก้ามังกรมีเคล็ดวิชาระดับตำนานหลงเหลือจากยุคบรรพกาลเมื่อ10,000 ปีก่อนอยู่ ว่ากันว่ามันถูกเก็บรักษาโดยคนของราชวงศ์ตระกูลเจ้า อาจจะเป็นไปได้ว่าบุรุษหนุ่มหลีกังผู้นี้จะเป็นตัวตนไม่ธรรมดาของราชสำนัก ของอาณาจักรเก้ามังกรแฝงตัว และมันอาจจะเป็นผู้ได้ฝึกเคล็ดวิชาระดับตำนานนั้นก็เป็นได้ จากเหตุการณ์นี้ชื่อของหลี่กังก็ดังก้องไปทั่วทั้งทวีป ในฐานะยอดอัจฉริยะที่เอาชนะคนของสำนักยิ่งใหญ่ที่มีระดับสูงกว่าหนึ่งระดับได้ ณ ตอนนี้ผู้คนต่างจับตาว่าสำนักประจบฟ้าจะส่งผู้ใดเป็นคนต่อไป ส่วนมากต่างคิดว่าเป็นพาลี่ เนื่องจากนางนับว่าเป็นอัจฉริยะที่สุดของสำนักบรรจบฟ้าที่เป็นที่รู้จักไปทั่วทวีปแห่งนี้ หากแต่ในความเป็นจริงนั้นหาใช่ไม่ ผู้ที่กระโดดเหยียบฟ้าย่ำนภาชั่วครู่หนึ่งก่อนเข้าสู่เวทีนั่นคือเฉียวเฟิง อี้เฟยเจ้าแน่ใจหรือว่าจะส่งศิษย์เจ้าไป สวีอันฉีถามด้วยความเป็นห่วงต่อยอดหญิงงาม ข้าไม่รู้ท่านพี่ หากแต่ข้าก็เชื่อในตัวเขา สายตาของยอดหญิงงามนางเหม่อมองเฉียวเฟิงอย่างเป็นกังวลยิ่ง สวีเป่าที่ได้ยินก็เป็นกังวลไม่ต่างกัน มันเป็นผู้นำการเดินทางครั้งนี้ หากแต่ปัญหาก็เกิดขึ้นไม่หยุดหย่อน สวีเป่าตอนนี้รู้สึกรังเกียจสำนักอัคคีที่เป็นหนึ่งในสี่สำนักยิ่งใหญ่แห่งนี้ยิ่ง หากแต่ตัวของสวีเป่าเองมันก็รู้ตัวเองดีว่าไม่อาจจะกล่าววาจาใดๆได้ ในใจลึกๆได้แต่ละอายใจในความไม่เอาไหนของตัวเอง ที่ไม่อาจจะปกป้องสิทธิ์และเกียรติของคนในสำนักให้ดีกว่านี้ได้ ได้แต่ปล่อยไปตามโชคชะตา เพราะมันก็ไม่อาจจะยอมให้สวีอี้เฟยหลานสาวผู้ที่มันรักเหมือนลูกแท้ๆคนนี้ ถูกหยามเกียรติหรือต้องตกเป็นคนของสำนักอัคคีอันเลวทรามแห่งนี้ได้เช่นกัน ในใจสวีเป่าตอนนี้ได้แต่นึกเสียใจที่ตัวเองไม่เข้มแข็ง หลายปีมานี้เอาแต่เที่ยวเตร่มากจนเกินไป ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการฝึกยุทธทำให้หลายปีแล้วที่มันแม้จะเป็นถึงระดับเจ้ายุทธภพแล้ว หากแต่ขีดขั้นของมันไม่ได้ก้าวหน้าเลยแม้แต่น้อยในหลายปีมานี้ โต้เซียวเห็นเฉียวเฟิงเป็นผู้ก้าวเข้าสู่ลานประลองก็ได้แต่ถอนหายใจ มันได้แต่คิดว่านี่คงเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วของสำนักบรรจบฟ้า ยอมทิ้งเบี้ยที่ไม่ใช้แลกโอกาสในการต่อลมหายใจ โต้เซียวไม่คิดว่าสำนักบรรจบฟ้านั้นจะมีตัวตนหายากเช่นหลี่กังอีก มันจึงได้กล่าวถามต่อบุรุษหนุ่มผู้นี้เพื่อให้โอกาสในการรักษาชีวิตน้อยๆของตนไว้
บุรุษหนุ่มไม่ทราบเจ้ามีชื่ออะไร ท่านราชาผู้ยิ่งใหญ่ ข้าน้อยคือเฉียวเฟิง ศิษย์แห่งอาจารย์สวีอี้เฟยแห่งสำนักบรรจบฟ้า เป็นเช่นนั้นนี่เอง
โต้เซียวผู้เป็นราชาลอบเข้าใจเรื่องราว บุรุษหนุ่มรักษาเกียรติของอาจารย์ มันยอมออกมาเป็นเบี้ยเสียสละ โต้เซียวมองเฉียวเฟิงด้วยสายตาชื่นชม นั่นเพราะคนที่ยอมตายเพื่อผู้อื่นเช่นนี้นั้นมีไม่มากจริงๆ ศิษย์ที่ยอมตายเพื่อรักษาเกียรติของอาจารย์ แม้วันนี้เฉียวเฟิงบุรุษหนุ่มผู้นี้ต้องตาย หากแต่เรื่องราวของมันจะอยู่ในใจของราชาโต้เซียวผู้นี้ตลอดไป
ข้าไม่มีสิ่งใดจะกล่าวกับเจ้าอีก แต่ข้าจะให้โอกาสแก่เจ้า หากเจ้ายอมแพ้สำนักอัคคี ข้าในฐานะผู้เป็นกลางในการดูแลการประลองนี้ จะอนุญาตให้เจ้ายอมแพ้ โดยไม่ต้องต่อสู้เพื่อตัวเจ้าเอง โปรดคิดเถิด นี่คือโอกาสเดียวที่โต้เซียวผู้นี้พอจะหยิบยื่นให้แก่เจ้าได้
องค์ราชาโต้เซียวได้แต่กล่าวคำในใจตน
ข้าน้อยเฉียวเฟิง ขอขอบคุณในความเมตตาขององค์ราชา หากแต่ข้าเฉียวเฟิงเลือกที่จะสู้ เช่นบุรุษผู้มีเกียรติ ขอองค์ราชาโปรดเมตตาด้วยขอรับ
โต้เซียวมองเฉียวเฟิงด้วยความเมตตายิ่ง จากสายตาขององค์ราชาผู้นี้ ช่างเต็มเปี่ยมไปด้วยความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น อาณาจักรเจ้าบูรพาช่างมีราชาที่ทรงธรรมยิ่ง เฉียวเฟิงคิดกล่าวกับตัวเองในใจเช่นกัน
เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เอาเถิด เราเข้าใจเจ้าดี
พูดจบองค์ราชาก็ทำมือเชิญคนของสำนักอัคคีที่เป็นถึง1 ใน 4ของสำนักยิ่งใหญ่ ให้เดินขึ้นมาบนลานประลอง ก่อนกล่าวคำให้สัญญาณเสียงดังก้องนภาอีกครั้ง
เริ่มต้นการประลองได้
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ